เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 30 เมษายนคืนนี้ครับกับศึกพรีเมียร์ลีกแมตช์ส่งท้ายเดือนเมษายนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าซึ่งกับการเจอกับวิลล่าณเวลานี้นะครับต้องบอกว่าไม่ใช่งานง่ายของทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนเนื่องจากลูกทีมของอูไนเอเมรี่นั้นไม่แพ้ใครมาแล้วในลีก 10 เกมติดต่อกันเลยทีเดียวนะครับโดยแบ่งเป็นชนะ 8 และก็เสมอไป 2 ทำให้ด้วยอันดับของวิลล่านะตอนนี้ต้องบอกว่ามีลุ้นพื้นที่ฟุตบอลยุโรปอย่างเต็มตัวแล้วครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นหากว่าในเกมคืนนี้สามารถเอาชนะแอสตันวิลล่าและก็คว้า 3 แต้มได้โอกาสจบท็อปโฟร์ก็จะยิ่งสูงเพิ่มมากขึ้นด้วยครับซึ่งก็ต้องรอติดตามกันดูว่าพลพรรคปีศาจแดงของเราจะสามารถทำได้หรือไม่ครับเรามากันที่พรีวิวเกมคู่นี้กันเลยนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับแอสตันวิลล่าลงแข่งเวลา 2 ทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทยผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นจาเรตยินเลตและผู้ตัดสินในห้อง VAR นะครับเป็นไมเคิลโอลิเวอร์สำหรับช่องทางการรับชมนั้นก็ทาง True Premier Football 1 ครับเรามาที่ความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านกองทัพปีศาจแดงกันก่อนสำหรับผลงานของแมนยูไนเต็ดในเกมที่ผ่านมานะครับก็เพิ่งจะพลาดบุกไปเสมอสเปอร์มา 2-2 ทั้งที่ออกนำเจ้าถิ่นสเปอร์ถึง 2-0 ในช่วงจบครึ่งแรกแต่สุดท้ายก็ทำ3แต้มสำคัญในเกมดังกล่าวนั้นหายไปดื้อๆครับเมื่อโดนสเปอร์เจ้าบ้านนะไล่ตีเสมอเป็น 2-2 ในท้ายที่สุดและกับเกมนี้ครับในการเปิดบ้านเจอกับทีมที่ฟอร์มร้อนแรงอย่างแอสตันวิลล่าที่ไม่แพ้ใครมาแล้ว 10 เกมติดต่อกันนั้นก็อย่างที่กล่าวไปก่อนหน้านะครับว่าไม่ใช่งานง่ายของทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนแต่ถ้าว่าที่นี่คือโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแมนยูไนเต็ดไม่แพ้ใครมาแล้วกว่า 7 เดือนนะครับเมื่อลงสนามเล่นในบ้านซึ่งถึงแม้แอสตันวิลล่าจะฟอร์มแรงมาจากไหนก็ตามแต่ก็อย่าลืมว่าฟอร์มในบ้านของเรานะก็ร้อนแรงไม่แพ้กันดังนั้นกับเกมคืนนี้ครับก็น่าจะสู้กันอย่างสนุกแน่นอนสำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้แมนยูไนเต็ดจะได้อเลฮันโด กานาโชกลับมาจากอาการบาดเจ็บแล้วและก็น่าจะเป็นทีเด็ดบนม้านั่งสำรองคอยลงมาปั่นบนเกมรับของวิลล่าในช่วงครึ่งหลังครับส่วนในรายของราฟาเอล วารานและก็สกอตต์แม็กโทมิเน่นั้นคาดว่าทั้งคู่จะต้องพักอีกน้อยอีกประมาณ 2-3 สัปดาห์กว่าจะกลับมาซ้อมได้ครับอีกคนที่ต้องลุ้นเช็คความฟิตนะครับคือกัปตันทีมอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งมีอาการบาดเจ็บก่อนลงสนามเจอกับสเปอร์ในเกมนัดก่อนทำให้เจ้าตัวน่ะก็ไม่มีชื่อในเกมนัดดังกล่าวด้วยและกับเกมนี้กับแอสตันวิลล่านะครับก็ต้องลุ้นดูว่าแม็กไกวร์จะมีความฟิตมากแค่ไหนและจะมีส่วนร่วมในเกมคืนนี้หรือไม่ครับ เรามากันที่ความพร้อมของทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างครับต้องยอมรับว่าตั้งแต่อูไนเอเมรี่เข้ามาคุมทัพสิงห์พยองแอสตันวิลล่าก็ดูแข็งแกร่งขึ้นมาทันตาเห็นและโดยเฉพาะกับผลงานในช่วง 10 เกมหลังสุดก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าไม่แพ้ใครเลยแบ่งไปชนะไป 8 เกมและก็เสมอไป 2 เกมและอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจของแอสตันวิลล่าในยุคของอูไนเอเมรี่นะครับก็คือตั้งแต่กุนซือวัย 51 ปีรายนี้เข้ามาคุมทัพแอสตันวิลล่ายิงประตูได้ทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือว่าเกมเยือนก็ตามดังนั้นกับเกมคืนนี้ครับเกมรับของทัพปีศาจแดงเราเนี่ยก็ต้องระวังเกมรุกของวิลล่าเอาไว้ให้ดีโดยเฉพาะกองหน้าตัวเก่งอย่างออยลี่วัตกินที่ยิงไปแล้วกว่า 11 ประตูจากการลงสนาม 14 เกมหลังสุดครับสำหรับเรื่องความพร้อมนักเตะนะครับเกมนี้วิลล่าจะไม่สามารถใช้งาน4นักเตะได้แก่ฟิลิเป้คูตินโญ่ บูบาก้ากามาร่า เลออนไบลี่ และก็แมตตี้แคชครับ เรามาต่อที่คาดการณ์รายชื่อตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ จากทางเว็บไซต์ SofaScore เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านกองทัพปีศาจแดงกันก่อนกับแผน 4-2-3-1 นายทวารเป็นดาบิดเดเคอาสี่กองหลังนะครับ แบ็คขวาเป็นอารอนวันบิซาก้า แบ็คซ้ายเป็นดิโอโกดาโล คู่เซนเตอร์ยังคงเป็นลุคชอกับวิกตอร์ลินเดเลฟนะครับสองมิดฟิลด์ตัวกลางใช้มาเซลซาบิเซอร์กับคาเซมิโร่สามตัวรุกทางซ้ายเป็นมาคัสแรดฟอร์ด ทางขวาเป็นอันโตนี่บรูโน่ เฟร์นันเดสเป็นมิดฟิลด์ตัวรุก และศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นอองโตนี่มาซิยานครับ มาที่คาดการณ์ทีมเยือนแอสตันวิลล่ากันบ้างนะครับ กับแผน 4-4-2 นายทวารเป็นเอมิเลโน มาดิเนสสี่กองหลัง แบ็คขวาเป็นแอชลีย์ยัง แบ็คซ้ายเป็นอเล็กซ์ โมเรโน คู่เซนเตอร์นะครับเอสลีคอนซากับไทรอนมิงส์สี่ด้านกลางประกอบไปด้วย จอห์นแม็กกิน จาคอบแรมซี่ ดักลาส ลุยส์ และก็เลอันเดอร์เดนกองเกอร์ ส่วนคู่ศูนย์หน้านะครับเป็นเอมิเลโนบูเอนเดีย และก็ไอลี่วัตกินครับสำหรับสกอร์ที่คาดการณ์นะครับ เกมนี้ทางเว็บไซต์ WhoScored ให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับแอสตันวิลล่าไป 1-1 ครับ เรามาต่อกันที่ Press Conference ก่อนเกมจากทางเอริค เทนฮากนะครับ ก่อนลงสนามเจอกับแอสตันวิลล่าในช่วงเวลาประมาณ 2 ทุ่มวันนี้โดยเรามากันที่ประเด็นแรกเลยนะครับ พูดถึงผลงานของเจดอนซันโชในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมาโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่า ในเกมกับสเปอร์ที่ผ่านมาเขายิงประตูที่ยอดเยี่ยมให้กับเรา และผมก็คิดว่าเขาควรจะต้องยิงได้อีกประตูด้วยนะ แต่ก็จริงอยู่ว่าเขานะมีเกมที่ดีใช้ได้เลยล่ะ แต่ถ้าว่าตอนนั้นเรากำลังเสียการ control เกมแล้ว และผมก็ได้กำชับไว้แล้วว่าการ pressing ทางฝั่งซ้ายของเราทำได้ไม่ดีนัก การร่วมงานกันทางฝั่งซ้ายน่ะยังทำได้ไม่ดีเท่าไหร่ และผมก็หวังว่าจะแก้ไขตรงจุดนี้ได้ก่อนเกมกับแอสตันวิลล่าด้วย มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับ ในซีซั่นนี้มีกี่เกมที่บรรดานักเตะทำผลงานได้ตามความคาดหวังที่ตั้งไว้ โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่า เรามีเกมที่ดีอยู่หลายนัดเลยนะ เช่นเมื่อช่วง 2 สัปดาห์ที่แล้วกับ Nottingham Forest ซึ่งเกมนั้นผมคิดว่าเราเล่นได้เกือบจะ perfect เลยล่ะ มันไม่ง่ายนะที่จะเล่นกับ Forest แบบนั้น ทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลเคยเจอปัญหามาแล้ว เกมที่ผ่านมาของไบรตันก็เจอปัญหาเช่นเดียวกัน แต่ในเกมวันนั้นเราทำได้ดีมากๆ และมันก็ยังมีหลายเกมด้วยนะ ซึ่งผมจะต้องขอทบทวนความจำก่อนนะ ถึงจะตอบได้หมด อย่างเช่นในเกมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็เป็นเกมที่วิเศษมากๆ เกมกับอาร์เซนอลทั้งเหย้าแล้วก็เยือนเลยล่ะ ผมคิดว่าเกมเหล่านั้นเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็ยังมีอีกหลายเกมด้วยนะที่เราเป็นฝ่ายครองเกมได้ทั้งหมด ซึ่งเท่าที่นึกออกตอนนี้ก็มีเกมกับเรอัลเบติสในศึกยูโรปาลีกกับเกมในบ้านของเรานะ และก็เกมกับบาร์เซโลนาด้วย ซึ่งเราเล่นกันได้อย่างยอดเยี่ยมมากจริงๆ และมันก็เป็นเกมฟุตบอลที่ดีมากๆสำหรับแฟนบอลของเราด้วย มากันที่ประเด็นต่อไปนะครับ ในซีซั่นนี้แมนยูไนเต็ดคว้าแชมป์คาราบาวครับ เข้าถึงรอบชิง FA ครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่หากว่าไม่สามารถจบ top 4 ได้นั่นคือความล้มเหลวใช่หรือไม่ เพราะว่าเป้าหมายของทีมน่ะคือการไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเท่านั้น โดยเอริค เทนฮากนะครับได้ตอบว่า ผมคิดว่าทีมระดับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็รวมไปถึงทีมระดับท็อปอื่นๆจำเป็นจะต้องคาดหวังว่าจะต้องคว้าแชมป์ให้ได้ทุกรายการในแต่ละซีซั่นนั่นแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำกันอยู่ มันคือวัฒนธรรมที่เราต้องการจะสร้างขึ้นมาให้กับทีมทีมนี้ มันต้องเป็นวิธีคิดที่ถูกต้องของเราด้วย ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักเตะและก็รวมไปถึงบุคลากรทุกคนที่ทำงานให้กับสโมสรแห่งนี้ มากันที่ประเด็นสุดท้ายนะครับ พูดถึงความสำคัญของบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสโดยเอริค เทนฮากได้ตอบว่า ต้องบอกว่าบรูโน่น่ะคือนักเตะตัวอย่างของสโมสรเราเลยนะ นั่นเป็นคำชมสำหรับบรูโน่คนเดียวเลยล่ะ เขาไม่ต้องการจะพลาดการลงสนามแม้แต่นัดเดียว และเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างให้ตัวเองนะฟิตทัน และผมก็มองว่าเขาคือตัวอย่างที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะว่า การจะลงเล่นในเกมระดับท็อปได้ การจะไล่ล่าความสำเร็จนั้น คุณต้องตรากตรำคุณต้องพยายามอย่างหนัก คุณต้องเสียสละตัวเองด้วย และมันก็เป็นอีกครั้งที่เขาแสดงเห็นว่าเขาคือกัปตันทีมที่ยอดเยี่ยมมากแค่ไหนของสโมสรเรา เขาพร้อมจะแบกรับความรับผิดชอบอย่างเต็มที่ แม้ว่าตัวเองจะไม่ฟิต 100%ก็ตาม แต่เขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ และก็มีส่วนสำคัญต่อเกมกับสเปอร์มากๆด้วย ซึ่งผมก็หวังว่านักเตะคนอื่นภายในทีมของเราน่ะจะเรียนรู้ ผมคาดหวังว่านักเตะคนอื่นๆน่ะจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเขา และก็ทำตามเขาบ้าง
หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม